สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
แสงสุรีติดเชื้อโควิด -19 ด้านไทยตรวจหาเชื้อหลังเข้าเยี่ยม
คิงก่อนบ่ายไม่รอช้าลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมบางปู
แคนดี้แมนรั้งตำแหน่งแชมป์หนังทำเงินอันดับหนึ่งในอเมริกาสัปดาห์ล่าสุด
Before bed.
Black people don't need to be summoning.
จองกุก BTS พาเพลย์ลิสต์ส่วนตัวสร้างสถิติใหม่บน Spotify 3 สถิติซ้อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ
ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันในช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนพี่ปูเป้และผมซันครับ
ใช่แล้วค่ะ จัดรายการกันจากที่บ้านเหมือนเคยนะคะ
ส่งตรงจาก True Room นะครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยกันสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมทั้งหมด 14,666 คนครับ แล้วก็มียอดที่เสียชีวิตเพิ่มเติม 190 คนครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ในยามนี้พวกเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะคะ
ครับ
มาพูดถึงเรื่องของน้ำใจนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็มีหลากหลายพื้นที่นะคะ ที่เจอกับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะ น้ำท่วมขังหลายๆที่โดยเฉพาะที่สมุทรปราการอย่างบางปูนะคะ เห็นสภาพรถแล้วก็เห็นใจมากๆเลยค่ะ ทางคุณคิงก่อนบ่ายเองก็ไม่รอช้านะคะรีบรุดไปช่วยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกัน เป็นภาพสถานการณ์ที่เห็นแล้วต้องตกใจไม่น้อยเลยนะคะ กับภาพน้ำท่วมที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ หลังฝนตกหนักในหลายวันที่ผ่านมา วันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งระบายน้ำ และล่าสุดระดับน้ำก็ยังทรงตัวนะคะ มีหลายปัจจัยที่ไม่เอื้ออำนวย ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำด้านนอกที่สูงกว่า รวมถึงยังมีน้ำทะเลที่ขึ้นสูง ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งระบายน้ำลงแม่น้ำบางปะกง และอพยพประชาชนที่เดือดร้อนล่าสุดทางคุณคิงก่อนบ่ายหลังทราบข่าวจากเพื่อนนะคะ ก็ลงพื้นที่ทันที พร้อมส่งมอบข้าวมันไก่ให้กับอาสาบรรเทาทุกข์เฉพาะกิจให้ได้ทานกันด้วย
ผมมีเรืออยู่นะเรือเล็กเรือมอเตอร์ที่เราใช้พายเล่นหลังบ้านอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็คิดว่ามันน่าจะเอาไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้เราก็เลยประสานกับเพื่อนที่เป็นกองเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยครับ กลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์พวกเนี้ย ก็ เขา อยู่ในพื้นที่ก็เลยเจอกับทีมอาสาบรรเทาทุกข์เฉพาะกิจนะครับเขาบริการรับส่ง คนงานที่จะเข้าไปเอาของในโรงงานนะครับจอถามเขาว่าพี่ผมมีเรือจะเอาเรือมาสนับสนุน นะฮะก็ลองเอาเรือ ไปทดลองดูปรากฏว่า เรือของเราอ่ะศักยภาพมันไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ได้เพราะน้ำมันค่อนข้างแรงก็คงจะต้องช่วยด้านอื่นอะไรเงี้ยครับและตอนนี้ที่เจอปัญหาตรงหน้างานที่เราพบเห็นก็คืออย่างพนักงานเขาอยากจะเข้าไปเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาแต่ว่ามันไม่มีรถที่จะเข้าไป ช่วยขนเอาตัวรถมอเตอร์ไซค์นี้ออกมาครับก็ซื้อข้าวมันไก่ให้กับตัว ทีมอาสาเพราะว่าเขาต้องอยู่หน้างานตลอดเจ้าหน้าที่มันประมาณ10 กว่าคนอ่ะ15 คนหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจแล้วมันต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันช่วยกันทำอะไรเงี้ยก็เลยว่าซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้เขาดีกว่า แล้วก็ประกาศลง Facebook ไปก็มีรุ่นน้องที่เขาอยู่ประจวบด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อพวกเครื่องดื่มเกลือแร่มาให้จะกลับเข้าไปดูเนี่ยว่าถ้าน้ำมันยังไม่ลดเนี่ย มันก็ยัง บรรเทาทุกข์อะไรไม่ได้
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่คิงขา
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ
มาดูเรื่องราวของโควิด -19 กันบ้างนะครับล่าสุดคุณแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับก็มีการติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เชื้อลงปอดอาการทรุดหนักด้านของคุณไทยเนี่ยมีการไปเข้าเยี่ยมก็ต้องมีการไปตรวจเชื้อเพิ่มเติมครับ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์เกิดอาการป่วยทรุดหนักครับก่อนทราบภายหลังว่าติดเชื้อโควิด -19 และตอนนี้เชื้อลามลงไปที่ปอดด้านนักแสดงจิตอาสาไทด์ เอกพันธ์ก็ไปเยี่ยมอาการพร้อมเผยกับทีมข่าวว่าต้องมีการใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาล่าสุดตรวจเชื้อโควิดและลงปอดหายใจเองไม่ได้ความดันต่ำเกล็ดเลือดต่ำซึ่งคุณหมอถามว่าถ้าหากหัวใจ ไม่รับยาแล้วหัวใจเต้นช้าลงจะทำยังไงให้กระตุ้นด้วยไฟฟ้าขึ้นไหมซึ่งตนเองได้บอกไปว่าอย่าทำแกเลยถ้าเกิดแกจะไปก็ให้แกไปพอรู้ว่าติดเชื้อตนเองต้องไปตรวจและมีคิวฉีดวัคซีนซึ่งตนเองป้องกันอยู่แล้ว
คือตอนนี้ก็เพียบนะครับ แต่ว่าไปแล้วคือต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยปอด ติดเชื้อ นะครับ
ค่ะ
เชื้อต่างๆเนี่ยลงไปที่ปอดหมดแล้ว แล้วก็มีอาการความดันต่ำลดลงมาเหลือแค่30
อืม
ถึง 40เองนะครับ จากปกติมัน100
ค่ะ
กว่าคนเรานะฮะตอนนี้เหลือมาประมาณ30 40แล้วก็เกล็ดเลือดต่ำด้วยคุณหมอเขาก็บอกให้ทางญาติเขาก็เหมือนกับว่าประมาณว่า เขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณอาเป็นอะไรไปแล้วสมมติเราให้ยาไปแล้วหัวใจเขาไม่รับยานะครับมันหัวใจอ่อนแรงลงหรือเต้นช้าลงเนี่ยจะให้เขาทำยังไงจะให้คุณหมอ กระตุ้นด้วยไฟฟ้าหรือว่าจะให้ CPR ขึ้นมาไหม ทาง ผมเองก็บอกทางญาติไปว่าอย่าทำแกเลยถ้าเกิดแกจะไปเนี่ยก็ขอให้แกไปนะฮะและเมื่อตอนมาสักบ่าย 3 โมงโทรมาบอกว่าตกลง ตรวจเชื้ออย่างละเอียดแล้วอาแกติดโควิด
อ่า
ล่าสุดเลยครับที่ลงไปที่ปอดเนี่ยฮะที่แบบไปเชื้อลงที่ปอดก็คือมีเชื้อโควิดด้วยอันนี้หายใจเองไม่ได้ครับถ้าเอาเครื่องช่วยหายใจออกอาแกก็ไปครับ
อืมแล้วอันนี้หนูถามนิดนึงนะคะพอดีพอเราทราบแล้วว่าคุณอาเนี่ยมีเชื้อโควิดเลยทำให้อาการทรุดหนักเนี่ยค่ะแล้วตัวพี่ไทยล่ะคะที่ไปเยี่ยมต้องมีการตรวจหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะพี่
ตรวจครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องไปฉีด วัคซีนเข็มที่2
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกประมาณ2 วัน 3 วันก็น่าจะสวอป น่าจะไปตรวจหาเชื้อนะครับจากภรรยาฮะคุณแอนฮะเพราะว่าพี่
อืม
บินกับพี่เนี่ย ก็เคยดูแลแกมาตลอดแหละไปถึงคุณหมอเขาก็บอกว่าให้ยา
ค่ะ
กระตุ้นหัวใจ
ปั๊มหัวใจด้วยไหมคะพี่
ก็ ไม่ปั๊มฮะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะไม่ปั๊มเลยเพราะว่าหมอเขาดูเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยกระดูกเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นโรคกระดูกเปราะบางแล้วเหมือนจะพรุนบ้างเป็นบางชิ้น
อืมอืม อืม อ่า
ถ้าเราเขาปั๊ม เป็นทำ CPR แกเนี่ย กระดูกอาจจะหักได้
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องปั๊มใดๆทั้งสิ้นถ้าจะใช้เครื่องช่วยใช้ ไฟฟ้า กระตุ้น
ค่ะ
ให้แกกลับคืนมาก็อย่าทำเลยเพราะมันทรมานมันเจ็บ
อืม
ถ้าแกจะไปก็บอกให้แกไปเลยแต่ใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยตลอด
ค่ะ อ่า
นะครับถ้าแกจะหยุดหายใจของแกเองหรือว่าอะไรเอง
ค่ะ ก็ให้ไป
สัญญาณชีพจรเนี่ยก็ให้ไปเลย
ทางเราสองคนและทีมข่าวก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พูดถึงวันพรุ่งนี้นะคะซันเรียกได้ว่า 1 กันยายนหลายๆแห่งนะคะ ห้างสรรพสินค้าเอ่ยร้านอาหารเอ่ยก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดให้บริการกันแล้วนะคะ เราไปติดตามเรื่องของคนในวงการบันเทิงกับกองถ่ายทำกันบ้างนะคะ หลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายพี่หน่อยบุษกรเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง หลังมีมาตรการคลายล็อกดาวน์เริ่มวันพรุ่งนี้ 1 กันยายนนะคะ โดยสามารถเปิดห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม 29 จังหวัดได้ และให้คงเวลาเคอร์ฟิวไว้ที่ 3 ทุ่มจนถึงตี 4 ค่ะ การเปิดร้านอาหารนั้นถ้าร้านเนี่ยเปิดโล่งให้นั่งได้จำนวน 75% แต่ถ้าร้านติดแอร์ให้นั่งทานได้ 50% ร้านเสริมสวยร้านนวดนั้นเปิดได้แค่นวดเท้ากับตัดผมนะคะ คลินิกเสริมความงามเปิดได้แต่การจำหน่ายสินค้าเท่านั้น การรวมกลุ่มทำกิจกรรมขยายได้เป็น 25 คนค่ะ งานนี้คนในวงการบันเทิงก็เริ่มเฮกันแล้ว เพราะจะได้เริ่มกลับไปถ่ายละครหรือว่าได้ทำงานกันนะคะ อย่างพี่หน่อยบุษกรผู้จัดละครก็เผยถึงเรื่องนี้ว่าตัวเองดีใจแต่ก็อาจจะมีการประชุมเพื่อดูสถานการณ์ แต่ถ้ามีโอกาสได้ทำงานอาจจะไม่เป็นแบบ full team นะคะ
ดีใจค่ะที่คลายล็อกสักทีหนึ่งค่ะคงได้
เพราะว่าต้องทำตามมาตรการต่างๆ
ประมาณนึงอะค่ะก็ยังไม่ได้เต็มทีมหรอกค่ะ
และห่วงความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
ก็ จะได้ fitting อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ที่เราเตรียมงานเอาไว้ที่เราจะถ่ายทำก็คือซุปตา 2550
ค่ะ
หนึ่งเรื่องค่ะ จริงๆเราก็พักมา4 เดือนแล้วอะเราเตรียมว่าเราจะเปิดแล้วเราก็ไม่ได้เปิดกัน
ค่ะ
เราต้องทำตามมาตรการนะคะพยายามทำให้แบบว่า ให้ตรงมาตรการที่สุดนะคะทีมงานก็ทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือหมายความว่าก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการทุกอย่าง เอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้หรอก
ค่ะ
ไป25 คนน่ะ
ค่ะ
เราก็รู้อยู่แต่ว่า ก็ถ้าเราแบบว่าแบ่งไซส์ครึ่งหนึ่งหรืออะไรยังไงมันก็ต้องแบบ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะอย่าง
ถ้าโดยกองพี่อ่ะทำงานไม่ได้
ค่ะ
อันนี้พี่ไม่ได้เอาคนอื่นเป็นมาตรฐานนะหมายถึงตัวกองเราอ่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ก็เลยได้จะเริ่ม fitting กันก่อน ถ้า fitting มันก็ไม่เกิน 25 คน เราก็ต้องมีอุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมพร้อมไปหมด แล้วก็ทีมงานก็ต้องมีย้อนหลังว่าแบบใครไปไหนทำอะไรมาก็จดเอาไว้ คิดเอาไว้น่าจะสิ้นเดือนกันยาค่ะ
อืมอันนี้คือเร็วสุดแล้วใช่ไหมคะพี่
นี่คือเร็วสุดแล้วนะ เราก็ดูท่าทีอ่ะ เพราะว่าพี่ก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องแบบ ก็ต้องกลัว เพราะทุกคนก็มีครอบครัว มีเพื่อนฝูง มีอะไรที่ต้องไปติดต่อปฏิสัมพันธ์กันอ่ะ ทีเนี้ยถ้าเผื่อแบบว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบมันก็จะต่อกันอ่ะ เราก็ต้องดูแลระวังให้มากที่สุด
โอเคค่ะพี่หน่อยขอบคุณมากๆนะคะพี่
ค่ะ
นะคะก็เดี๋ยวต้องติดตามมาตรการนะคะ แล้วก็งานต่างๆ ประเภทอีเวนต์เนี่ยอาจจะต้องเป็นการจัดรูปแบบใหม่หรือไม่ก็ต้องติดตามกันค่ะ
ใช่ครับเรื่องของการทำงานมีการปรับตัวกันไปนะครับแต่ว่าเรื่องของการเรียนเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันครับซึ่งเด็กๆก็มีการเรียนออนไลน์กันซึ่งวันนี้ครับคุณชาคริตก็ออกมาบอกนะครับว่าไม่กังวลแม้ว่าลูกชายเนี่ยจะต้องเรียนออนไลน์ครับ พระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามกับแอนภัทธิรานะครับที่ทั้งคู่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างอาณาจักรบ้านสวนเขยจันทร์ให้น้องโพลูกชายสุดที่รักล่าสุดหนุ่มชาคริตก็ได้ออกมาอัปเดตว่าน้องโพเนี่ยลูกชายวัย3 ขวบครึ่งเวลาที่พ่อกับแม่มาทำสวนโชคดีที่เขาสนุกไปกับการทำสวนการที่ไปสวนไปเจอญาติญาติส่วนเรื่องของการเรียนก็กำลังจะเปิดเทอมคงต้องมีการเรียนออนไลน์เชื่อว่าหลายๆครอบครัวก็ต้องเจอปัญหาลูกเล็กเรียนออนไลน์แต่เราคิดว่าดีกว่าเขาไม่ได้เรียนเมื่อถามถึงทายาทคนที่2เจ้าตัวก็ยืนยันคำเดิมว่าปล่อยตามธรรมชาติครับ
สวัสดีค่ะพี่ชาคริตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาถึงเรื่องน้องโพบ้างเห็นน้องโพเองก็ happy นะคะที่แบบอยู่ท่ามกลางสวนผลไม้เลย
ก็ จริงๆก็ต้องบอกโชคดีมากเพราะว่า โชคดีตรงที่ว่าเรามีสวนเนาะเรามีที่เรามีอะไรที่ว่าออกนอกเมืองไปมันได้อากาศที่บริสุทธิ์แล้วมันอยู่ในที่ที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ยิ่งสำหรับน้องโบเองคือถามว่าในการช่วยทำสวนอะไรเขาคงยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่คือเหมือนเขาได้ไปปล่อยพลังแทนที่เขาจะอยู่แค่แต่ที่บ้าน
อืม อา
แล้วไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กในวัยนี้คือสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการที่จะไป explore ออกไปข้างนอกไปเรียนรู้ ได้ไปเห็นเปิดหูเปิดตาได้ไปปล่อยพลังคิดถึงเพื่อน
อืม
อะไรเงี้ยเวลาไปที่สวนก็จะมีญาติๆแบบมีวัยเดียวกับเขาคือเป็นรุ่นหลานๆคือรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ย
เรื่องโรงเรียนน้องโพอย่างนี้ล่ะค่ะพี่มียังไงบ้าง
ของน้องเองตอนนี้เรียนออนไลน์ครับก็เรียนเขาเรียนเทอมตามของนานาชาตินะครับของ
อืม อืม
เมืองนอก ก็ตามกฎของนานาชาติก็ช่วงนี้ก็ปิดซัมเมอร์มาตั้งแต่
อืม
มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ก็ปิดมา2 เดือนเดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้ก็เริ่มเปิดเทอมแล้ว
อา
ก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์ใหม่ตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันเอ๊ะหรือเราจะรอให้ลูกสัก รอไปสักปีนึงสัก4 ขวบ4 ขวบ
อืม
4 ขวบครึ่งก็ยังไม่สายแต่ว่าตอนนี้เขาก็ปาเข้าไป3 ขวบกว่าแล้วผมว่า
ค่ะ
ยังไงก็เรียนดีกว่าผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยไม่มากก็น้อยเขาคงต้องได้อะไรไปบ้าง
จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่หรือใครต้องมานั่งเฝ้าแบบน้องเรียนอะไรอย่างงี้
ถ้าตามหลักแล้วก็คุณแม่ครับ
<laughs>
ตามหลักแล้วคือคุณแม่
อา
ครับคุณพ่อก็จะเสิร์ฟคุณพ่อรอประชุมผู้ปกครองอย่างเดียวครับ
<laughs>
ก็จะมีแอนที่คอยอยู่บ้านกับลูกตลอดเนี่ยเพราะว่าออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเวลาที่ให้กับลูกค่อนข้างพอสมควร
ค่ะ อืม
ก็จะปวดหัวหน่อยเพราะว่าต้องทำงานต้องดูแลทั้งออฟฟิศด้วยแล้วก็ดูแลลูกด้วย
ตอนนี้มีแฟนจะแบบน้องคนที่สองหรือว่ามีไหม <chuckles>
ก็ยืนยันคำเดิมครับพยายามอยู่ตั้งใจครับแล้วก็ยังขอให้เป็นธรรมชาติอยู่ครับก็เอาก็เป็นธรรมชาติจนให้สุดนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่า
อืม
จะไปวิทยาศาสตร์หรือว่าจะจบแค่ที่โพคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมขอบคุณค่ะพี่ชาคริตค่ะเรียบร้อยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ <chuckles>
นะฮะก็ถือว่าเป็นการปรับตัวนะครับเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าดูแลในเรื่องของการเรียนออนไลน์ไปด้วยก็ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับคุณชาคริตรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ มาถึงคุณฝน ธนสุนทรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีทายาทค่ะ คุณเท่ห์ อุเทนพรหมินทร์นะคะ ก็เลยหยอกเล่นว่าอ๋อถ้าสนใจแล้วก็เขาก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ดี เดี๋ยวจะบริจาคน้ำเชื้อให้ หลังจากร่วมแสดงความยินดีกับนักร้องลูกทุ่งสาวฝน ธนสุนทรที่ถูกแฟนสาวขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมาถึง 20 ปีกลางรายการชื่อดังนะคะ โดยในบางช่วงบางตอนค่ะ ก็มีการถามถึงการวางแผนเรื่องลูกในอนาคต ซึ่งคุณฝนก็เผยว่ามีการพูดคุยกับนักร้องท่านหนึ่งเอาไว้ว่าเขายินดีที่จะบริจาคสเปิร์มให้ ซึ่งนักร้องท่านนั้นก็คือคุณเท่ห์ อุเทนพรหมินทร์ต่อมาทางทีมข่าวค่ะ ก็ติดต่อไปยังพี่เท่นะคะ ถามถึงเรื่องนี้ว่าเป็นการพูดคุยเล่นแซวกันขำๆมากกว่า แต่ถ้าเขาจะเอาจริงๆก็ยินดีนะ แต่ต้องไปทำการแก้หมันก่อน แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นของตัวเองและทางฝนด้วยก็อาจจะทำให้มันยากไปนิดนึงค่ะ
แต่เรียกแซวกันเล่นไม่ได้ จริงจังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าก็เคยคุยกันไว้ว่าถ้าจะต้องถ้าแบบอยากมีลูกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบไว้ใจก็ยินดีวันนั้นไปถ่ายรายการแล้วก็วันนั้นเนี่ยนั่งอยู่กันหลายคนมีผมอยู่แล้วก็อาจจะมีคือที่แน่นอนเนี่ยมีผมมีพี่ยิ่งยง ยอดบัวงาม ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าในนั้นมีพี่เอกชัยหรือว่าอีกคนหนึ่งคือพี่ออส 4S อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พอดีจังหวะคุยกันแล้วผมก็ เอารูปลูกสาวให้น้องฝนดู
ค่ะ
ฝนก็บอกว่าไหนพี่เท่ขอดูรูปลูกหน่อยอะไรเงี้ยพอเขาดูรูปน้องพริมลูกสาวคนโต ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่เลย ฝนบอกอุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยแล้วอย่างงี้อุ้ยพี่ถ้าฝนอยากมีลูกทำไงดีเนี่ยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็ได้นะเอาเดี๋ยวเนี่ยยังมีฝากไว้อีกอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็เราก็คิดว่าเราก็ ยังอยากจะมีลูกผู้ชายอีกคนเป็นการหยอกเย้ากันเล่นกับแบบพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ได้นะฮะถ้าในความเป็นจริงอะได้แต่ว่า คือณปัจจุบันเนี่ยผมทำหมันไปแล้ว
แล้วแบบนี้ต้องไปแก้หมันไหมคะสมมุตินะคะพี่ถ้าแบบว่ามีโอกาสค่ะพี่ก็คือต้องไปแก้หมันใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นถึงขั้นตอนนั้นก็คงจะเป็นฮะแต่ว่าอย่าลืมนะว่า น้องฝนก็อายุขนาดนี้แล้วเด็กกว่าผมนิดเดียว
ค่ะ
แฟนฝนก็ รุ่นเราคราวเดียวกันอีตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วแหละผมว่านะออกแนวตลกกันมากกว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะพี่เท่
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinsidehd เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ trueinsidehd และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ